ดีจ้า พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนจ้า มากินข้าวนำกัน ป่นปลาทู ส้มผักกาดจ้า แซ่บๆ ข้าวเหนียวของเรา มาจ้า แซ่บเลย ส้มผักกาดก็พอดีกินเลย มะเขือ ผักแข้ง กินกับป่น มาจ้ะ กินข้าวนำกัน ข้าวเหนียวจ้ำ แซ่บ ส้มผัก แซ่บ หมากแข้ง งามงาม แซ่บ อันนี้ผักกาดลวก ผักกาดดอกลวก แซ่บ ไปแล้วจ้ะ กินข้าวก่อน หิวหิว